สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะทุกคน วันนี้ต่ายก็จะพาทุกคนมาบำรุงต้นผักชีฝรั่งนะคะ ที่ต่ายได้ปลูกไว้ในกระถางค่ะ ก็จะมีอยู่ 2-3 กระถางด้วยกันค่ะทุกคน ทางนี้นะคะต่ายก็ปักไว้เหมือนกันค่ะ นี่นะคะ ก็ช้ำยอดค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขา แข็งแรงมากกว่านี้นะคะ ก็จะขยายไปลงในกระถางเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ เป็นผักชีฝรั่งที่ได้ปลูกไว้นะคะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะมีคำถามนะคะว่าปลูกผักชีฝรั่งยังไงนะคะ ให้ใบเขาชูตั้งแข็งแรงนะคะ วิธีการเนี่ยก็ไม่ได้ยากเลย เราต้องรู้ก่อนว่าโดยธรรมชาติของผักชีฝรั่งเนี่ยเป็นพืชที่ไม่ได้ชอบแสงแดดจัดค่ะทุกคน เขาจะชอบอยู่ในที่ที่มีแสงรำไรนะคะ แล้วเขาชอบดินที่มีความชื้น แต่ไม่ได้ชอบดินที่มีความแฉะนะคะ เนี่ยค่ะ ก็อย่างเนี้ยเขาก็ยังมีความชื้นนะคะ นี่เท่าที่มองดูนะคะเนี่ยดินประมาณตรงนี้ค่ะ ก็ยังโอเคมีความชื้นนะคะ ทีนี้เราจะบำรุงดูแลเขาอย่างไร ต่ายก็จะ เติมปุ๋ยนะคะ แล้วก็ดูค่ะว่าใบแก่ๆแบบนี้เราก็มาดึงออกนะคะ เพื่อ สารอาหารของต้นเนี่ยจะได้ไม่ต้องมาเลี้ยงใบแก่ๆแบบนี้แล้วนะคะ คือดึงใบแก่ๆแบบนี้ออกเลย เนี่ยนะคะ ดึงใบแก่ๆแบบนี้ออก แล้วเราก็ พยายามพรวนดินเขาบ่อยๆนะคะ แล้วก็ดูความชื้นค่ะที่สำคัญดูดินดูความชื้นเป็นหลักนะคะ เนี่ยอย่างทางเนี้ยเขาก็ชูตั้งดีแล้วไต่ตัดไปกินหลายรอบแล้วนะคะ ร่องรอยการตัดนะคะ ตัดเด็ดไปกินหลายรอบเลยนะคะนี่ค่ะ ร่องรอยการตัดไป นี่ หลายรอบเลยทีเดียวนะคะ กระถางเนี้ยก็จะอยู่ด้วยกันนานเลยนะ ปลูกแบบ คืออยู่ด้วยกันนานนะคะ ทุกคนคือเด็ดกินเรื่อยๆเลยนะคะ วิธีการในการดูแลในการบำรุงต่ายก็จะใช้เป็นปุ๋ยคอกนี่แหละค่ะ เป็นปุ๋ยคอกที่ผ่านการหมักแล้วนะคะ อย่างวันนี้นะคะต่ายก็จะพาเพื่อนๆมาเตรียมปุ๋ยนะคะ ที่จะใส่บำรุงต้นผักชีฝรั่งนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมปุ๋ยใส่ในกระบะนี้ แล้วก็เดี๋ยวมาใส่ปุ๋ยพร้อมๆกันค่ะ เอาละค่ะ มาเลยนะคะ เราจะเตรียมปุ๋ยใส่ในกระบะนี้ ให้เพื่อนๆได้เห็นเลยนะคะ ว่าต่ายเตรียมยังไงนะ มีเปลือกไข่ก็ใส่เปลือกไข่เข้าไปค่ะ มีน้อยนะคะ วันนี้ไม่ได้มีเยอะเนาะ ทีนี้ตัวต่อมานะคะ ที่จะใช้ก็เป็นเปลือกกล้วยค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ เปลือกกล้วยเนี่ยประโยชน์เขาเยอะนะทุกคน ใครที่มีกล้วยนะคะ อย่าทิ้งนะ ประโยชน์เยอะดีจริงๆค่ะ ถ้าชิ้นใหญ่ๆก็ฉีกได้ค่ะทุกคน เนี่ยถ้าชิ้นเขาใหญ่ๆฉีกเขาหน่อย ตัวต่อมาก็ปุ๋ยคอกค่ะ ปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยหมักในตะกร้าก็ได้นะคะ วันนี้ต่ายจะใช้เป็นปุ๋ยหมัก ที่ต่ายทำในตะกร้าค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เวลาเราจะใส่ปุ๋ยนะคะ เราจะต้องผสมอินทรีย์วัตถุไปสักหน่อยนะ อย่าใส่ปุ๋ยแบบเพียวๆอย่างเดียวเนาะ ให้เขาได้มีอินทรีย์วัตถุนะคะ พืชชอบอินทรีย์วัตถุค่ะ เขาจะไปย่อยสลายแล้วก็ค่อยๆบำรุงพืชผักของเราเองโดยตามธรรมชาติของเขานะคะ ให้เขาย่อยสลายอยู่ในกระถางนั่นแหละ เป็นปุ๋ยต่อไปค่ะ นี่ค่ะ เศษใบไม้ก็ยังมีเหลืออยู่ เราก็ใช้คลุกเคล้าไปเลย แล้วเอาสิ่งที่เราคลุกเคล้าเนี่ยแหละค่ะ ไปใส่ที่กระถางต้นพืชต้นผักของเราเลย ถ้าชิ้นใหญ่ฉีกหน่อยนะคะ เอาละค่ะ ไปค่ะ กลับมาที่ต้นผักชีฝรั่งค่ะ แต่ก็จะทำแบบอย่างง่ายอย่างนี้นะคะ ไม่ได้ทำแบบยุ่งยากเลย โรยไป ค่อยเคาะเอา โรยไปก่อนนะคะ กระถางนี้ก็เหมือนกัน โรยโรยไปก่อน หลังจากที่เราใส่แล้วนะคะ ก็ปัดปัดเขาหน่อยค่ะ ปัดปัดหน่อยช่วยหน่อยนะคะ ปัดเบาๆค่ะ ใบไหนที่โดนกลบโดนทับอยู่นะคะเนี่ยค่ะ ก็ช่วยเขาหน่อย ให้งัดเขาขึ้นมาอย่างนี้ เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็รดน้ำได้ตามปกติเลยค่ะ ต่ายก็ได้เตรียมน้ำลงในบัวรดน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เราก็ราดรดลงไปเลยค่ะ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ ก็สามารถที่จะผสมราดรดไปด้วยได้ค่ะ นี่ค่ะ เท่านี้ค่ะทุกคน การดูแลผักชีฝรั่งนะคะ เราจะต้องดูที่ดินเป็นหลักค่ะ ถ้าดินของเรายังไม่ได้มีความชื้นสักเท่าไหร่ ถ้าดินค่อนข้างแห้งนะคะ ก็รดน้ำเป็นประจำค่ะ เช้าเย็น แต่ถ้าดินมีความชื้นแล้วเราก็รดน้ำวันละครั้งค่ะ ตอนเช้าหรือว่าจะวันละครั้งช่วงเย็นก็ได้นะคะ แล้วก็หมั่นดูรากเขาบ่อยๆนะคะ ถ้ารากลอยก็เติมดินหน่อยค่ะ แล้วก็เติมปุ๋ยทุกๆ 15 วันนะคะ การเติมปุ๋ยเราควรจะเติมอินทรีย์วัตถุต่างๆลงไปด้วย อย่างเช่นเปลือกไข่หรือว่าเปลือกกล้วยที่แห้งแล้วนั่นเองค่ะ ใครมีคำถามสงสัยนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาถามกันได้เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ